สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP ฮะเจอกันวันนี้นะครับ 28 เมษายน 2565 นะครับทุกคนครับเดี๋ยวในส่วนของรีวิวสนามการวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับข้อมูลจำเพาะทุกสิ่งอย่างที่เราควรจะรับรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสนามเฮเรสที่จะใช้แข่งขันในพรุ่งนี้รอบฝึกซ้อม FP1 FP2 เนี่ยขอยกเป็นคลิปที่2นะครับในค่ำคืนนี้ ส่วนคลิปแรกของวันนี้เนี่ยเราจะมาตามติดตามต่อนะครับในประเด็นร้อนที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่เมื่อวานก็คือเรื่องของทากาอากินาคากามินะครับนักแข่งหมายเลข 30 ของ LCR Honda นักแข่งหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นเนี่ยว่าเส้นทางของเขานะครับมันมีข่าวล่ำข่าวลือมาจากต่างประเทศนะครับบอกว่า อนาคตของเขาเนี่ยอาจจะสิ้นสุดลงแค่ปีนี้หรือเปล่าอาจจะต้องหลีกทางให้กับน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมาในปีหน้าหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์เพิ่มเติมให้จากที่เมื่อวานเนี่ยจั่วหัวเป็นน้ำจิ้มนะครับเป็นงานเขียนสั้นๆเอาไว้ทุกคนได้อ่านได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปช่วงหนึ่งกันแล้วเนาะ นาคากามิครับนักแข่งวัย 30 ปีบวกนะครับตอนนี้ก็คือว่าเป็นนักแข่งหนึ่งเดียวของญี่ปุ่นนะครับที่มีโอกาสได้โลดแล่นใน MotoGP นี่คือฤดูกาลที่ 5 ของเจ้าตัวนะครับที่ขึ้นในพรีเมียร์คลาส ผลงานถึงโพเดียมหรือยังยังครับแค่เฉียดไปเฉียดมา ผลงานถึงระดับการคว้าโพลหรือยังก็ปีที่แล้วมีนะครับผลงานปีนี้เป็นอย่างไร ผ่านไป 5 สนามเจ้าตัวนั้นอยู่อันดับที่ประมาณอันดับที่10 18ฮะ ประมาณอันดับที่ 18 ก็คืออเล็กมาเกสเพื่อนร่วมทีมอยู่อันดับที่ 17 มีคะแนนแค่ 12 แต้มนะครับในขณะที่มาเกสนั้นมี 13 แต้มก็เกาะกลุ่มกันมานะครับห่างกันแค่แต้มเดียวเนี่ย ส่วนมากก็จะล้มนะครับถ้าเป็นลายของอเล็กมาเกสแต่ถ้าเป็นลายของนาคากามิไม่ล้มเนี่ย ก็ไม่มีคะแนนไม่ล้มก็ไม่ติด top 10 มีจบอันดับที่ 10 แค่สนามเดียวในสนามแรกที่ลูเซลกาตานอกนั้นมาก็แทบจะไม่มีแต้มนะครับ ก็ได้มานิดๆหน่อยๆถามว่า 5 สนามผ่านไปตรงนี้ผลงานควรจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอาจริงๆก็ไม่ควรจะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งล่ะเขาไม่ใช่นักแข่งโนเนมไม่ใช่นักแข่งน้องใหม่ที่เพิ่งโผล่ขึ้นมานี่คือฤดูกาลที่ 5 2 เป็นนักแข่งที่เรียกว่า ได้ใช้รถสเปคเดียวกันกับทีมโรงงาน ทีมโรงงานก็อาจจะมีประสบการณ์มีอะไรแต่ถ้าถามว่ามันต่างจากนาคากามิเยอะไหมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะฮะทุกคน รวมทั้งการ support จากทีมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับคือเขาได้ให้ใช้รถสเปคเดียวกันแล้วก็มีการจัดสรรในเรื่องของ การอัปเกรดชิ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาก็ ถือว่าแทบจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายแต่ผลงานในตรงนี้ต้องขออนุญาตพูดตามตรงว่าอาจจะยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ เลยทำให้มีข่าวลือมาจากทางลูกพี่ใหญ่ของทีมนะครับ ลูซิโอ เช็คเชโนลี่นะครับนี่ก็คือผู้จัดการทีมของ LCR Honda เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนอกนะครับสปีดวิคที่เยอรมนีเนี่ยบอกว่า จริงๆแล้วเขาก็รีบโยนไปเลยนะเขารีบโยนไปเลยโยนไปหา SRC Honda เขาบอกว่าจริงๆนักแข่งในทีมเนี่ยผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจผู้ที่มีอำนาจในการที่จะเรียกว่าเฟ้นหานักแข่งมาให้เนี่ยไม่ใช่เขาฮะกลายเป็น Honda เพราะว่า Honda เองเนี่ยก็จะต้องเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะว่าจะต้องปั้นนักแข่งจะต้องหานักแข่งญี่ปุ่นเป็นญี่ปุ่นโมเดลเนี่ยมานะครับมาประดับอาจจะหาจนทั่วซึ่งสูตรสำเร็จก็มาจาก รุ่นเล็กรุ่นกลางมาจาก Moto3 ผลักดันขึ้นมาใน Moto2 แล้วถ้าฟอร์มดีหรือว่าถ้าอะไรยังไงที่มันจังหวะมันได้ก็จะผลักดันขึ้นมาเส้นทางจะเป็นแบบนั้น แม้กระทั่งตัวนาคากามิเองนะครับก็นี่คืออดีตนักแข่ง Moto2 นะครับแต่ถามว่าผลงานดีไหม ผมใช้คำว่าผลงานแค่พอใช้ครับแต่ในจังหวะนั้นมันไม่มีนักแข่งญี่ปุ่นคนไหนที่โดดเด่น นะครับนักแข่งที่เรียกว่าอาจจะมีผลงานที่สามารถชนะได้เขาชนะนะครับในรุ่น Moto2 เนี่ยมีโพเดียมมาแล้วนะ แล้วก็มองดูเหมือนจะโอเคกว่าทุกคนถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเนี่ย ก็เลยถูกผลักดันขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับมันก็เป็นไปตาม เขาเรียกว่าตามวิถีทางที่จะเป็นไปคนที่ดู MotoGP มา 10-20 ปีเนี่ยทราบกันดีนะครับว่าคนญี่ปุ่นยังไงก็จะต้องมีพื้นที่ให้อย่างน้อยๆหนึ่งเก้าอี้แหละนะฮะในทีมเนี่ยสมัยก่อนอยู่ในให้เก้าอี้ทีมใหญ่ทีมเรปโซเสียด้วยซ้ำครับแต่ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าจะต้องหลีกทางให้กับนักแข่งที่อาจจะโปรไฟล์ดีกว่าผลงานดีกว่าแต่ก็ยังคงมีพื้นที่ได้อยู่ในทีมรองไงนาคากามิก็อยู่ในเส้นทางตรงนั้น แต่ทีนี้ทางผู้จัดการทีมของ LCR นี่ก็บอกนะครับว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทาง Honda เนี่ย จะดันนักแข่งเจนใหม่ขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งทาง HRC เองเขาก็มีนักแข่งที่เขาดันขึ้นมาตอนนี้2คนนะครับก็คือทั้งสมเกียรติ์ จันทรานะครับนักแข่งของไทยหมายเลข35เนี่ย แล้วก็ทางไอโอกุระ นะครับหมายเลข35กับหมายเลข79ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นหัวแถวใน Moto2 2คน2สไตล์เลยนะ ไอโอกุระนี่เป็นนักแข่งที่สุขุมครับผมว่าเนี้ยบนะฮะส่วนก้อง สมเกียรตินี่เป็นนักแข่งประมาณว่าบูดุดันนะครับถ้าเป็นนักมวยก็คือฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายฝีไม้ลายมือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายแบบว่าลุยนะครับแหลกลานนะครับมีฟอร์มที่แบบว่าดุดันก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่จะต้องตัดสินใจนะครับว่าเขาจะต้องการยังไงถ้าเขาจะเอามาจริงๆแต่ ทางผู้จัดการทีมเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอำนาจนะครับตรงนั้นเขาแค่มีหน้าที่ที่จะดูแลนะครับในส่วนของนักแข่งที่ทาง HRC เขาคัดมาให้แล้วเนี่ยแต่ก็ทำให้ได้เต็มที่ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะต้องพยายามที่จะ ระวังคำพูดนะครับอาจจะบอกอะไรมากไม่ได้ จะไปบอกว่าเอ้ยนาคากามิเนี่ยไม่ได้สัญญาแล้วล่ะในปีหน้าเนี่ยไม่ได้นะครับจะยังไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่านาคากามิก็ยังคงมีภารกิจกับทีมต่อไปอยู่มันก็เพิ่งจะสนามที่5เองนะฮะแต่เขาก็กล่าวชื่นชมนะครับลูกทีมว่าจริงๆนักแข่งหมายเลข30คนนี้หมายถึงนาคากามิเนี่ยก็เป็นนักแข่งที่มีความเร็วสูงครับ โดยเฉพาะในรอบซ้อมในรอบ warm up lap แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ยังไม่ลงตัวนะฮะใน race แข่งขันจริงในวันอาทิตย์ก็เลยทำให้ผลงานตามที่เห็น ดังนั้นก็คือในหน้าที่ของทีมเนี่ยพวกเขานะครับหมายถึง LCR เนี่ยจะต้องแบบว่าผลักดันจะต้องแบบว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเต็มที่เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนนักแข่งให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าดีนะครับแล้วเขาก็ให้ทัศนะไปว่า จริงๆแล้วนาคากามิสมควรที่จะต้องรีบเร่งพิสูจน์ฝีมือแล้วล่ะ ต้องให้มันทันภายในมิถุนายนนี้ นั่นอาจจะเป็นการพยายามจะบอกใบ้บางสิ่งบางอย่างว่า หรือว่าเขาจะพิจารณาไปถึงมิถุนายนนี้เดือนนี้เดือน พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็พฤษภานี่ใช่ไหมฮะ พฤษภา มิถุนา2 เดือนเองฮะ ถ้าภายใน2 เดือนนี้ถ้านาคากามิเนี่ยไม่สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ดีกว่านี้นะครับ ก็คงจะแบบว่าเก้าอี้อาจจะไม่เหนียวแล้วหรือเปล่า มันมีสิ่งไหนบ้างครับที่จะทำให้ทาง HRC เนี่ยถอดเขาออกไปประมาณ 3-4 หัวข้อฮะ 1. เขาเป็นนักแข่งที่เริ่มจะแก่แล้วอยู่ในวัย 30 บวกครับประเด็นแรก อาจจะเรียกว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมในอนาคต ประเด็นที่ 2 ก็คือ เขาเป็นนักแข่งที่อยู่มายาวนานแล้วแต่ผลงานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ นั่นก็คืออยู่มานี่ฤดูกาลที่5นะฮะแต่ยังไม่มีโพเดียมแม้แต่ครั้งเดียว นั่นก็คือเป็นสิ่งที่อาจจะบอกว่า มันก็คงถ้าจะพูดแบบว่าน่าเกลียดน่าเกลียดนะคือยังใช้ไม่ได้นะฮะมันควรจะดีกว่านี้ถูกต้องไหมครับ 3 ก็คือในช่วงเวลานี้เนี่ย มีนักแข่งถึง2คนนะครับที่เป็นเด็กสร้างของทาง HRC เนี่ยนั่นก็คือสมเกียรติจันทราแล้วก็ไอโอกุระเนี่ย2คนเนี่ยโผล่ขึ้นมาดีนะฮะ โผล่ขึ้นมาดีงามซึ่ง มันก็มีโอกาสนะครับที่จะผลักดันทั้งคู่เนี่ยขึ้นมาได้นะฮะแต่จะผลักดันใครในอีกเรื่องหนึ่งหรือจะมาใน2คนหรือยังไงเราก็ไม่ทราบได้เนี่ยแต่ เขาคงจะมองไปแล้วล่ะนะครับในตอนนี้แล้วก็อาจจะแบบว่าลองชั่งใจดูด้วยความที่ผลงานเนี่ย มันไม่เข้าที่เข้าทางสักทีนะครับแล้วเป็นผลงานโดยรวมของทีมนี่ไง ถ้าสมมุติว่าเพื่อนร่วมทีมก็คืออเล็กมาเกสเนี่ยทำผลงานได้ดี อันนี้ทาง LCR เขาคงจะไม่แบบว่าตูดร้อนแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะ ทั้งสองคนกลายเป็นพาเหรดไปอยู่ท้ายๆนะครับไปไล่บี้กับนักแข่งน้องใหม่นักแข่ง rookie หน้าใหม่อยู่นู่น อันนี้ก็คือมันเลยทำให้ภาพรวมของทีมมันไม่ค่อยดีครับ มันจะต้องแบบว่า ผลงานต่อให้ถ้าคนนึงอาจจะไม่ดีงามมากนะแต่คนนึงก็น่าจะโผล่มาหน่อยแต่ทั้งคู่ก็อยู่ที่ 17-18 นะเก็บได้แค่ 12-13 แต้มมันดีงามไหมล่ะผมก็มองว่าในตรงนี้ทาง HRC เขาก็คิดหนักเหมือนกันรวมทั้งผู้จัดการทีมของ LCR ด้วยนะครับก็คือลุคคินเนลลี่เนี่ยอาจจะไม่ได้พูดตรงๆนะครับอาจจะไม่หักหานน้ำใจนักแข่งลูกทีมเนี่ย แต่ก็แน่นอนนะผมคิดว่าเขาน่าจะมีแผนมีอะไรในตรงนั้นกันอยู่นะครับทุกคนในส่วนของนาคากามิสไตล์การขับของเขาแน่นอนนะครับว่าเขาก็ทำผลงานได้ดีในวันซ้อมตามที่ทางลูกพี่ใหญ่ของเจ้าตัวบอกมานั่นแหละแต่พอจะถึง final จริงๆหรือแม้กระทั่งการแข่งขันจริงๆเนี่ยเขามักจะรับกับความกดดันได้ไม่ดีพอครับ โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ที่อาจจะมีโอกาสขึ้นนำอาจจะมีโอกาสขึ้นมาหัวแถวแต่สุดท้ายถ้าไม่หลุดไปเองก็จะโดนแซงไปแบบง่ายดาย นั่นมันบ่งบอกชัดเจนนะครับว่าทาง Honda เองเนี่ยก็ ต้องกลับมามองนะครับว่านักแข่งคนนี้ให้โอกาสมา 5 ปีนะจะ 5 ปีแล้วเนี่ยสมควรที่จะเปลี่ยนถ่ายเอานักแข่งสายเลือดใหม่ขึ้นมาได้หรือยังตรงนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าจะมองอีกมุมนึงถ้าจะไปมองมุมเห็นใจนักแข่ง เราก็คงจะต้องไปมองว่าถ้าโดยรวม Honda ก็ไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตรงไหนเพราะว่า Honda เองเนี่ย รถอาจจะเซ็ตรถยังไม่ลงตัวหรืออาจจะหลงทางเพราะว่าอาการบาดเจ็บของมาร์ค ส่งผลมานะครับการพักการพัฒนารถที่อาจจะยังต่อให้เป็น all new นะครับผมอาจจะพูดคำนี้บ่อยๆว่า all new รถแข่งใหม่ทั้งหมดเนี่ย พอมาเป็น all new เสร็จปุ๊บก็ข้อมูลในการปรับเซตปรับตั้งก็อาจจะน้อยหรืออาจจะหลงทางอยู่ ก็เลยทำให้คนอื่นก็มาไม่ดีเหมือนกันนะครับอย่างอเล็กมาเกสอย่างนี้ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาเลยแค่คะแนนเดียวเองนะครับที่ขึ้นหน้าไปเนี่ย หรือโพสปากาโรแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ยังไม่ถือว่าก้าวกระโดดไปไกลสักเท่าไหร่ รวมทั้งมาร์คมาเกสด้วยนะครับในตรงนี้ถ้าจะมองในแง่ของการเห็นอกเห็นใจนักแข่งกันนะ ทีนี้ถามว่าถ้า2คนจะเป็นใครล่ะจะมีโอกาสที่จะ ขึ้นมาทั้งคู่เลยไหม ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะยากอยู่เหมือนกันนะครับเก้าอี้ของอเล็กมาเกสเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะดันถูกดันโดยถูกค้ำถูกยันถูกดึงถูกฉุดไว้เนี่ย ทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะให้ได้อยู่2คนนะครับทั้งพ่อทั้งและพี่ชายเนี่ยน่าจะแบบว่าเป็นหนึ่งในกำลังนะครับที่จะแบบว่ายื้อเก้าอี้ให้กับน้องชายได้เต็มที่ผมเลยอาจจะไม่ได้ห่วงเก้าอี้ของอเล็กมาเกสมากเท่ากับนาคากามินะจะว่าไปแล้วนะฮะ เอาถ้าแบบนี้ถ้าขึ้นมา2คนแล้วมันมีโอกาสที่ก้องสมเกียรติที่ไอโอกุระเนี่ยจะต้องแย่งกันเองแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาไอโอกุระขึ้นมาเนี่ย ความหวังของนักแข่งไทยมันจะสูญสิ้นไปยังไงมันไม่ได้สูญสิ้นฮะ เป้าหมายเขาตั้งไว้นู่นนะ2025นู่น ถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงในปีหน้าแค่2023เองครับเหลืออีกตั้ง3ปีครับ ผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาทุกข์ร้อนในตรงนั้นหรอก ก้องเนี่ยจะรอได้ถ้าเกิดว่าเจ๋งจริงนะรอพิสูจน์เพื่อที่จะเอาแชมป์ในโมโตทูนี่ก็ยังจะสวยงามกว่านะจะมองอีกมุมนึง ก้องเองในวัย23ย่าง24เอ๊ะหรือว่า24แล้วนะผมอาจจะไม่ชัวร์เรื่องนี้นะครับน่าจะ23หรือ24นี่แหละ ก็ยังถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าต้องรออีกสัก1ปีเนี่ย ถ้าจะขึ้นไปอายุประมาณ25เนี่ยก็ถือว่าพอได้ลุ้นอยู่ ดังนั้นจะมองว่าจำเป็นที่จะต้องรีบขึ้นไปไหมถ้าส่วนตัวผมก็มองว่าอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับถ้ามันจะรอได้นะแต่ถ้าโอกาสมันมาก็ไปได้นั่นแหละไม่ว่ากันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าขึ้นไปเนี่ยมัน เราได้เห็นเส้นทางของนักแข่งที่ขึ้นไปในรุ่นใหญ่นะครับบางทีตำแหน่งแชมป์ตำแหน่งหัวแถวที่ได้รับมามันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะไปรอดปลอดภัยหรือเปล่า นักแข่ง rookie หน้าใหม่ในปีนี้แทบที่จะไม่มีใครแจ้งเกิดได้สักเท่าไหร่นะฮะทุกคนในตอนแข่งขันจริงเนี่ย อาจจะมีวูบวูบวาบนะครับมีได้พอได้ลุ้นได้เสียวบ้างในช่วงซ้อมในช่วง test แต่พอ race day ในวันอาทิตย์จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าโอเคล่ะก็ยังคง อาจจะยังต้องเพิ่มเขี้ยวเล็บเพิ่มประสบการณ์กันไปอีกยาวนานพอสมควรนะฮะ ดังนั้นก็มารอดูนะครับว่าอนาคตจะปลิวหรือไม่ปลิวสำหรับนาคากามิ ถ้ามันเป็นไปตามที่ลุคเชเนลลี่นะครับผู้จัดการทีมของ LCR ใบ้ๆมาว่า 2 เดือนเนี่ยถ้าภายในมิถุนายนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นต้องรีบเร่งแล้วนะทาก้านะถ้าเกิดว่าอยากจะมีพื้นที่อยากจะอะไรเนี่ยใช่ฮะ ถ้า 2 เดือนก็คือนับจาก พฤษภามิถุนาไปเนี่ย มันก็จะอยู่ในระหว่างถ้าภายใน 10 สนามหรือภายในครึ่งทางเนี่ย ผลงานยังไม่ติด top 10 ได้เนี่ยก็โอ้น่าจะยากเหมือนกัน ในขณะที่ก้อง สมเกียรติกับไอโอกุระตอนนี้กำลังคั่วหัวแถวกันอยู่ นะฮะกำลังอยู่ในเส้นทาง top 5 top 6 กันอยู่ไอโอกุระมีคะแนนอันดับที่ 2 ครับ ในขณะที่ก้องมีคะแนนคันที่6นะครับตรงนี้เนาะ เอาอยากให้ใครขึ้นมาหรือไม่ขึ้นมาอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับคอมเมนต์กันมาได้ หรืออยากให้นาคากามิลงไปหลีกทางให้น้องๆคนใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ให้เหตุผลกันมานะครับ แต่ก็แน่นอนนะครับว่า HRC จะเป็นผู้ตัดสินใจทุกสิ่งอย่าง นะครับว่าจะเอาใครไม่เอาใครยังไง แล้วก็หน้าที่ของผู้จัดการทีม LCR Honda ก็คือลุคเชเนลลี่เนี่ยแกก็จะดูแลเต็มที่ ซึ่งผมก็เห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะ ไม่ได้ที่จะมา รักนักแข่งคนนั้นคนนี้มากกว่าอะไรนะครับ ผมว่าความสัมพันธ์ในทีม ผมว่าทีมนี้โอเคก็ไม่มีอะไรนะ ดังนั้นก็เป็นในเรื่องของฝีไม้ลายมือของทางนาคากามิเองนะครับ ที่เขาจะต้องรีบเค้นออกมาสักหน่อยนึง จะให้ปลอดภัยที่สุดก็คือถ้าภายในสนามที่ 10 นะครับ หรือว่าภายในครึ่งทางเนี่ย จะต้องทำคะแนนติด top 10 ให้ได้ครับ 2 ก็จะต้องทำคะแนนให้เหนือกว่าอเล็กซ์มาเกสให้ได้ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปตามข่าวลือนะครับ ที่ว่าตอนนี้ HRC เขากำลังพิจารณาอยู่เขากำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดอยู่เนาะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ก็ว่ากันนะครับในส่วนของการทำความรู้จักสนามเฮเรสเบื้องต้นกัน แล้วไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ